สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนกันในเรื่องอักษรควบนะคะ ในเรื่องของอักษรควบนะคะ จะอยู่ใน หน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบหก นะคะ ในเรื่องอักษรควบและอักษรนำนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องอักษรควบก่อนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำแบบฝึกหัด หนึ่ง หนึ่งใบนะคะ ก็คือใบงานหนึ่งใบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาฟังครูอ่านคำต่างๆ และช่วยกันสังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านั้นนะคะ ว่าคือคำอะไร กรออาบกราบ กรออานอการ กราบกราน ครออบครอบครอบ ครออัวครัว ครอบครัว ครอแอวอแคลวไม่โทแคล้ว ครออาดอคลาด แคล้วคลาด ขอรออาดอขลาด ขอรอเอาเขลา ขลาดเขลา คอรอเอาเคลาไม่โทเคล้า คอรอเอียเคลีย เคล้าเคลีย คอรอแอวอแคลไม่เอกแคล้ว คอรอองอคลองไม่เอกคล่อง แคล้วคล่อง กวอางอกวางไม่โทกว้าง ขอวอางอขวาง กว้างขวาง ขอวออะกอขวัก ขอวอไอไขว่ไม่เอกไขว่ ขวักไขว่ ตอรอไอไตรไม่เอกไตร ตอรอองอตรอง ไตรตรอง คอรออบอครอบ คอรอองอครอง ครอบครอง คอรออี คลีไม่เอกคลี่ คอรออายอคลาย คลี่คลาย ขอวอไอไขว่ไม่เอกไขว่ คอวออาควาไม่โทคว้า ไขว่คว้า อ่ะจากการสังเกตอันนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในคำอักษรควบเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นอยู่สองตัวนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นกอไก่กับรอเรือนะคะ เป็นควบกันนะคะ หรือคอควายรอเรือ คอควายลอลิงนะ หรือว่าจะเป็นขอไข่ลอลิง คอควายลอลิง เห็นไหมคะ กอไก่วอแหวน ขอไข่วอแหวน ขอไข่วอแหวนนะคะ อันนี้ก็ขอไข่วอแหวน อันนี้เป็นตอเต่ารอเรือ หรือว่าคอควายรอเรือ หรือว่าคอควายลอลิง ซึ่งคำเหล่านี้เนี่ยคืออักษรควบใช่ไหมคะ อ่ะ ซึ่งจากการสังเกตนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวพยัญชนะตัวที่สองเนี่ยจะเป็นไม่รอเรือ ก็เป็นลอลิง หรือว่าวอแหวนนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นพยัญชนะตัวที่สองนะคะ อยู่สามตัวนี้นะคะ ที่เป็นอักษรควบนั่นเองนะคะ อักษรควบคือพยัญชนะต้นสองตัว มีตัวรอเรือ ลอลิง และวอแหวน เป็นพยัญชนะต้นตัวที่สอง เมื่อผสมสระหรือตัวสะกดแล้วจะออกเสียงควบกัน เช่น ปลา กวาง กราบ ปลูก กวาด อ่า เห็นไหมคะ เหมือนที่ครูแจนบอกเลยว่าพยัญชนะต้นจะมีพยัญชนะต้นทั้งหมดสองตัว ซึ่งพยัญชนะต้นตัวที่สองเนี่ยจะมีแค่รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนะคะ เห็นไหมคะ คำว่าปลา เห็นไหมคะ ก็อ่านว่า ปลออาปลา กวอางอกวาง กรออาบอกลา ปลออูกอปลูก กวอาดอกวาด อ่า เราจะมีพยัญชนะต้นอยู่สองตัวนะคะ ซึ่งตัวที่สองเนี่ยจะเป็นไม่ลอลิง ก็รอเรือ หรือว่าวอแหวนแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำอักษรควบกันนะคะ ปลา สะกดว่า ปลออาปลา ปลออาปลา ผ้าแพร สะกดว่า ผออา โท อ่า สะกดใหม่นะคะ ผ้าแพร สะกดว่า ผออาผาไม่โทผ้า พอรอแอแพร ผออาผาไม่โทผ้า พอรอแอแพร ผ้าแพรนะคะ คำต่อไปนะคะ ควาย สะกดว่า ควอายอควาย ควอายอควาย กล้อง สะกดว่า กลองอกลองไม้โทกล้อง กลองอกลองไม้โทกล้อง อ่ะเดี๋ยวนักเรียนนะคะมาฝึกอ่านคำในอักษรควบกันต่อนะคะ คอรออูครู ปลออาปลา ขอวออาขวา กลออีบอกลีบ กลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย กวอางอกวาง กรออาบอกราบ ปลออูกอปลูก กวออาดอกวาด ปรอแองอแปรง ปลอแองอแปลง ขอวออานอขวาน กลอองอกลอง ยออาวอยาว กลองยาว มอะมะ พรอาวอพราวไม่โทพร้าว มะพร้าว ตอแองอแตง กวอากวา แตงกวา คอวออะนอควัน ฟอไอไฟ ควันไฟ ลออำลำ คอรอองอคอง ลำคอง ขออาวอขาวไม่โทข้าว กลอองอกลองไม่โทกล้อง ข้าวกล้อง ขอองอของ ขอวออะยอขวัญ ของขวัญ คอรออบอครอบ คอรออัวครัว ครอบครัว คอรอโอบอครบ คอรออะนอครัน ครบครัน ปรอะบอปรับ ปรอุงอปรุง ปรับปรุง คอรอโองอโครง สรอางอสางไม่โทสร้าง โครงสร้าง พรอมอพรอไม่โทพร้อม พรอเอียงอเพรียง พร้อมเพรียง กรออะกระ ปรอโองอโปรง กระโปรง คอรออีบอครีบ ปลออาปา ครีบปา ปรอแอแปร ปรอเอียนอเปลี่ยนไม่เอกเปลี่ยน แปรเปลี่ยน พลออะบอพลับ พลออึงอพลึง พลับพลึง ปรออีปลี กลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย ปลีกล้วย คอลอองอคองไม่เอกคล่อง คอลอแองอวอแคลวไม่เอกแคล้ว คล่องแคล้ว กลออางอกลาง วออะนอวัน กลางวัน กลอโอมอกลม กลอเอียวอเกลียว กลมเกลียว กลอโอมอกลม กลออมอกลอไม่เอกกล่อม กลมกล่อม กวอไอไกว ปลอเอเปล ไกวเปล กวอางอกวางไม่โทกว้าง ขอวอางอขวาง กว้างขวาง คอวออายอควาย ขอวออิดอขวิด ควายขวิด เดี๋ยวนักเรียนมาฝึกอ่านประโยคที่มีคำอักษรควบกันนะคะ พลอยพลอย พลอยเป็นชื่อคนนะคะ กวอาดอกวาด บอานอบานไม่โทบ้าน ประโยคนี้อ่านรวมกันว่า พลอยกวาดบ้าน พลอยกวาดบ้าน ประโยคต่อไปนะคะ นองอนองไม่โทน้อง พรอแอแพร ชออบอชอบ น้องแพรชอบ ชออุดอชุด กรออะกระ ปรโองอโปรง ชุดกระโปรง สออีสี ฟออาฟ้าไม่โทฟ้า สีฟ้า ประโยคนี้อ่านรวมกันว่า น้องแพรชอบชุดกระโปรงสีฟ้า น้องแพรชอบชุดกระโปรงสีฟ้า ประโยคต่อไปนะคะ มอแอแมไม่เอกแม่ กวไอไกว ปลอเอเปล แม่ไกวเปล หอเอเหไม่เอกเห กลอมกลอไม่เอกกล่อม ลออูกอลูก เหกล่อมลูก ประโยคนี้อ่านรวมกันว่า แม่ไกวเป เหกล่อมลูก แม่ไกวเปล เหกล่อมลูก ประโยคต่อไปนะคะ กวอางอกวาง มออีมี ขอเอาเขา กวางมีเขา สออัวยอสวย งออามองาม สวยงาม ประโยคนี้อ่านรวมกันว่า กวางมีเขาสวยงาม ประโยคต่อไปนะคะ พอรอแอวอแพรว ชออบอชอบ แพรวชอบ รออะบอรับ ปรออะประ ทออานอทาน รับประทาน ขออาวอขาวไม่โทข้าว สออัวยอสวย ข้าวสวย คอรออุกอคลุก ปลออาปลา กลอเอือเกลือ คุกปลาเกลือ หอรออือหรือ ปลออาปลา คอเอะมอเค็ม หรือปลาเค็ม ประโยคนี้อ่านรวมกันว่า แพรวชอบรับประทานข้าวสวย คลุกปลาเกลือหรือปลาเค็ม แพรวชอบรับประทานข้าวสวย คลุกปลาเกลือหรือปลาเค็ม ประโยคต่อไปนะคะ พอลอเออนอเพลิน ชอไอชัยไม่โทใช้ กอลอองอกลองไม่โทกล้อง เพลินใช้กล้อง สอองอสองไม่เอกส่อง ดออูดู ส่องดู กออาลอการ สออะสะ ดอแองอแดง การแสดง กอลอองอกลอง ยออาวอยาว กลองยาว ประโยคนี้อ่านรวมกันว่า เพลินใช้กล้องส่องดูการแสดงกองยาว เพลินใช้กล้องส่องดูการแสดงกลองยาว ประโยคต่อไปนะคะ รอเอาเรา ปอเอะนอเป็น พออีพีไม่เอกพี่ นออนองอนอองอนองไม่โทน้อง กออะนอกัน เราเป็นพี่น้องกัน ตอองอตองไม่โทต้อง รออูรูไม่โทรู้ จออะกอจัก ต้องรู้จัก รออะกอรัก คอรอไอใครไม่เอกใคร รักใคร กอลอโอมอกลม กอลอเอียวอเกลียว กออะนอกัน กลมเกลียวกัน ประโยคนี้อ่านรวมกันว่า เราเป็นพี่น้องกัน ต้องรู้จักรักใคร่กลมเกลียวกัน เราเป็นพี่น้องกัน ต้องรู้จักรักใคร่กลมเกลียวกัน ประโยคต่อไปนะคะ มอแอแมไม่เอกแม่ ปอไอไป ซออือซือไม่โทซื้อ แม่ไปซื้อ ตอแองอแตง กอวออากวา แตงกวา มออะมะ กอรออูดอกรูด มะกรูด มออะมะ พอรออาวอพราวไม่โทพร้าว มะพร้าว กอรออะกระ ทออนอทอนไม่โทถอน กระถอน ทออีทีไม่เอกที่ ตออะตะ หอรออาดอลาด ที่ตลาด ประโยคนี้อ่านรวมกันว่า แม่ไปซื้อแตงกวา มะกรูด มะพร้าว กระท้อนที่ตลาด แม่ไปซื้อแตงกวา มะกรูด มะพร้าว กระท้อนที่ตลาด ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องอักษรควบนะคะในชั่วโมงนี้นะคะสำหรับชิ้นงานนะคะก็จะมีใบงานเรื่องอักษรควบนะคะจำนวนหนึ่งใบนะคะ ก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อ่ะมาดูที่อันแรกนะคะ รอองอรองไม่โทร้อง ร้องอะไรเนี่ย อันนี้มันหายไปหนึ่งคำนะคะ คำนี้ก็คือร้องอะไร ร้องเพลงนะคะ ก็คือพอรอเองอเพลง รอไม่กระดกลิ้นก็คือรอลิงนั่นเองนะคะ ร้องเพลง คำต่อไปนะคะกรอาบกราบ กราบ พออะไรเนี่ย กราบใครเอ่ย อ่า ก็คือกราบพระนั่นเองนะคะ พอรออะพระรอเรือนั่นเองนะคะ เราจะนำคำลอลิงรอเรือแล้วก็วอแหวนมาเติมลงไปถูกต้องนะคะ คำต่อไปนะคะ อันนี้ขอควบกับอะไรเอ่ย เป็นคำว่าแขวนเสื้อ แขวนเสื้อ อ่า แขวนเสื้อเราจะใช้ตัวอะไรมาควบดีคะ ก็คืออะไร ขอวอแอนอแขวนนะคะ ก็คือวอแหวนนั่นเอง คำต่อไปนะคะ อันนี้อะไร คำว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีทอองอทอง ก็คืออะไร ปลาทองนะคะ ปลาทองก็คือปลออาปลา ทอองอทอง ลอลิงนั่นเอง ต่อไปนะคะ อันนี้กวาดบ้านนะคะ กวาดบ้านก็คือกวอาดอกวาด กวอาดอกวาด บอานอบาไม่โทบ้าน กวาดบ้านนะคะ คำต่อไปนะคะ หอยแครง หอยแครงก็คือ หออยหอย คอรอแองอแครง หอยแครงนะคะ คำต่อไปนะคะ ควายป่า ควายป่าก็คือ คอวออายอควาย ปออาปาไม่เอกป่า ควายป่า คำต่อไปนะคะ ตออีตี กลอองอกลอง ตีกลอง กลองก็คือลอลิง เป็นอักษรควบนั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะ กวไอไกว ไกวอะไรเอ่ย แม่ไกวอะไรเอ่ย อ่า ไกวเปล ก็คือปลอเอเปลนั่นเอง ต่อไปนะคะ ตอแองอแตง แตงอะไรเอ่ย ที่เป็นอักษรควบนะคะ ถ้าเป็นแตงโมเนี่ย มโอโม ใช่อักษรควบไหม ไม่ใช่ อักษรควบต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ก็คือแตงกวานั่นเอง ตอแองอแตง กวอากวา แตงกวานั่นเองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใบงานในเรื่องอักษรควบนะคะ ก็คืออักษรควบของเราเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ตัวแรกอาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าพยัญชนะต้นตัวที่สองเนี่ยจะต้องเป็นรอเรือ ลอลิง หรือไม่ก็วอแหวนเท่านั้นนะคะ อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ไว้เจอกับครูแจนได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ